นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับกับรถ Honda SCOOPY-i คันนี้นะฮะ รถ SCOOPY-i คันนี้นะครับก็คือ1สายไมล์นะครับ มันหลุดออกจากตรงตัวเรือนไมล์นะฮะแล้วก็2รถคันนี้ ไฟเรือนไมล์มันไม่ติด ครูก็จะถือโอกาสเนี่ยแก้ปัญหา2อย่างไปเลยภายในการรื้อครั้งเดียว นะครับเดี๋ยวมันมีขั้นตอนการรื้ออย่างไรนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยมาเป็นตากล้องนะซึ่งเดี๋ยวในระหว่างรอพี่ปุ้ยมาเป็นตากล้องคือครูอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เราถอดน็อตยึดนะครับ2ตัวนี้ อันนี้ใช้ไขควงแฉกนะครับถอด พอเราถอดตรงนี้ออกเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงข้างบนข้างๆนี่2ตัวนะครับตรงที่ครูชี้เนี่ยเป็นสกรู1ตัว ฝั่งนี้1ตัว พอเราถอดน็อตหรือสกรูทั้ง4ตัวเสร็จมาถอดโคมไฟหน้าออกสิครับ ให้เราโคมไฟหน้าออก อันนี้คือครูดึงไว้หลวมๆ พอเราโคมไฟหน้าออกปุ๊บให้เราปลดขั้วไฟหน้านะฮะแล้วตรงขั้วไฟหน้าเนี่ยมันจะมีสายเส้นเนี้ย ยึดอยู่กับตรงข้างๆนี่นะ คุณปล่อยผมสินะฮะนี่นะมันจะยึดอยู่ตรงนี้นะครับให้เราปลดไอ้ตัวนี้ออกนะครับเนี่ยจุดล็อกตัวนี้ออก แล้วก็เอาขั้วไฟหน้าออกอ่ะ เสร็จแล้วคุณเอาโคมไฟหน้าไปเก็บก่อนเลย พอมาถึงจุดนี้ต่อนะครับอันนี้คือปัญหาแล้วนะหนึ่งนะที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้คือมันหลุด แล้วเวลาเราเปลี่ยนสายไมล์ใหม่แล้วเวลาเราใส่เนี่ย มันจะใส่ไม่ได้มันใส่ยากพอใส่ยากถ้าเราหมุนหมุนด้วยมือไปวิ่งไปมันก็จะหลุดแล้วไมล์มันก็จะไม่ขึ้น แล้วปัญหาก็คือว่ารถคันนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนช่างเขาเปลี่ยนสายไมล์มาเนี่ย เขาไม่ได้เอาสายไมล์เนี่ยใส่เข้าไปตรงห่วงตรงนี้นะเห็นไหมครับอันนี้คือครูไม่ได้มาแอบดึงนะครับเขามาอย่างนี้เลย กลับมาตรงนี้ต่อ จากนั้นนะครับให้เราคลายสกรู2จุดตรงนี้นี่คลายสกรูพอคลายสกรูเสร็จให้เอาฝาตัวนี้ออกพี่ปุ้ยเอาฝาออกด้วยครับ ง้างออกนิดนึง ง้างออกข้างครับมันจะมีตัวลิ้นเสียบอยู่ อันนี้นี่คุณมาถ่ายนี่ มาถ่ายนี่มา คลายสกรูเสร็จนะครับ ตรงนี้มันจะมีลิ้นสองข้างอยู่นะครับ ให้เราง้างออกข้างๆอย่างนี้นะครับ นี่ง้างออกข้างๆนะถ้าในกรณีมันแน่นเราอาจจะคลายตัวนี้ก็ได้นะคลายเพื่อให้มันทำไมครับ ออกทางด้านข้างได้ง่าย แล้วดึงมันออกมานะครับ เนี่ยจะติดลิ้นตรงนี้อยู่นิดนึงเดี๋ยวครูขออนุญาตสักครู่นะครับ กลับมารับชมมันต่อนะครับ ทีนี้เพื่อความสะดวกนะครับ ให้เราคลาย2ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไม่คลายท่าน จะดึงเลยก็แล้วแต่ พอคลายเสร็จให้ดึงไอ้ฝาตัวนี้เดินหน้ามาหน่อยนึงแล้วง้างออกลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นร่อง โอเคนะ แต่ถ้าเกิดท่านไปฝืนดึงอาจจะหักได้นั้นก็มาโทษครูไม่ได้ จากนั้นนะครับ มันจะมีสกรูยึด เนี่ย ตัวฐานเรือนไมล์สีขาวเนี่ยกับเรือนไมล์สีแดงตัวเนี้ยให้ท่านคลายสกรูออกสมมติครูคลายสกรูออกแล้วนะ คลายออก พอคลายสกรูออกเสร็จปุ๊บมาทางด้านข้างมาทางด้านข้าง มันก็จะมีน็อตยึดทางด้านข้าง ฝั่งซ้าย1ตัว แล้วก็ฝั่งขวา1ตัว ให้ท่านคลายออก พอท่านคลายออกเสร็จปุ๊บไอตัวเนี้ย มันเอาออกไม่ได้ เพราะว่าข้ามมาฝั่งนี้ครับ มันติดสายคันเร่ง ถ้าท่านจะรื้อสายคันเร่งหรืออะไรต่อมันบานตะไทยเลอะเทอะเละเทะไปหมดใช่ป่ะครับ ให้เอาไขควง4แฉก นี่นะมันจะมีสกรู ยึด ระหว่างตัวเรือนไมล์กับโครงเหล็ก ซึ่งคือครูคลายไปแล้วนะครับมันจะมีอยู่2ตัวท่านก็หาที่มีแสงสว่างหาตำแหน่งให้เจอแล้วท่านก็คลาย เวลาน็อตมันจะหลุดท่านหาผ้าหรือท่านเอามือรองไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามันร่วงลงไปในเนี่ยไอ้ชุดสีเนี่ยมันจะเอาออกยาก สมมติครูคลายออกไปเรียบร้อยแล้วนะ พอคลายออกไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับขยับ ตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นี่ นะ ถ้าท่านไปทำนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะโดนเหล็กล็อกอยู่หน่อยนึงเนี่ยตรงที่ครูชี้2จุด ท่านก็ทำไมครับง้างตรงนี้ออกนิดนึงแล้วดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาเสร็จคราวนี้ที่ครูบอกไปว่า ไฟโชว์เรือนไมล์เขาไม่ติด ไฟโชว์เรือนไมล์คือ2หลอดนี้นะครับ1 2นะ มันจะมีสายสีอะไรครับสายสี ดำคาดแดง ข้างนี้ ดำคาดคือครูไม่แน่ใจนะไม่ดำคาดแดงก็ดำคาดน้ำตาลนะครับก็คือเป็นสายที่เมื่อคุณเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วจะมีไฟมาที่หลอดโชว์ไมล์หลอดเรือนไมล์ แล้วจะมีสายสีเขียวซึ่งสายสีเขียวในรถ Honda เนี่ยมันคือสาย ground อ่ะ ครูก็จะดึงหลอดทั้งสองหลอดนี้ออก ดึงขั้วมัน ครูดึงออกแล้วนะเดี๋ยวครูขออนุญาตปล่อยเรือนไมล์ไว้ลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับ พอดึงเสร็จครูเปิดสวิตช์กุญแจ ไม่ติดนะ ไม่ติดแต่ครูลองกดแตรให้ท่านดู แสดงว่าครูเปิดสวิตช์กุญแจอยู่ใช่ป่ะครับแต่สองหลอดนี้ไม่ติดก็แสดงว่าหลอดมันขาดก่อนในเบื้องต้นอ่ะ ครูก็ทำการดึงหลอดมันออก เฮียตีอยู่ไหนครับเนี่ย เฮียตีมาจับเรือนไมล์ให้หน่อยได้ครับ อยู่ฝั่งนั้นนะครับประคองเรือนไมล์ไว้ให้ผมอยู่อย่างนี้หน่อย อันนี้ครูดึงออกมาแล้วนะเสร็จแล้วเกิดท่านไม่สบายใจท่านก็หลอดไปตรวจสอบว่าขาดหรือไม่ขาด แต่ที่โรงเรียนเนี่ยคือครูจะมีหลอดไฟเป็นกล่องๆอยู่แล้วนะครับครูก็ลองเลย อันนี้ครูไม่ได้ไปแอบ เอาหลอดขาดมาใส่ให้เขานะครับ ครูก็หลอดใหม่มา เสียบ ติดละ อีกหลอดหนึ่งเสียบติดละครู off ครู on ติดใช่ไหมแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ไฟเรือนไมล์ไม่ติดเพราะว่าหลอดมันขาดแล้วรุ่นเนี้ยใช้ไฟโชว์เรือนไมล์ถึง2หลอด พอเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะใส่ขั้วกับ นิ้วมือครูทำไมครับสกปรกมีคราบไขมันครูก็เคยบอกแล้วว่าใช้ผ้าแห้งสะอาดหรือกระดาษทิชชู่ทำไมครับเช็ดนั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอสักครู่
เช็ด
นะครับครูได้ใช้กระดาษทิชชู่ใหม่นะแห้งๆนุ่มๆมาทำไมครับเช็ดที่แก้วนะที่หลอด พอเช็ดสะอาดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเกิดสั่นสะเทือนเดี๋ยวไส้ขาดครูเปิดอีกทีนึง
ติดทั้งคู่
ยางติดเหมือนเดิมนะครับครู off สวิตช์แล้วก็เอาขั้วหลอดพร้อมกับหลอดทำไมครับ
ใส่กลับ
ใส่กดเข้าดันปึ๊ก ใส่ตรงตามตำแหน่งกดเข้าปึ๊ก จบ test ต่อพี่ปุ้ยมาฝั่งนี้ เฮียตีเอามือป้องไม้ให้ครูหน่อยให้มันมืดๆมือป้องอยู่อย่างนี้ดิ
เห็นอยู่จ้ะ
ให้มันมืดๆดูนะ
เห็นแล้ว
ครูเปิดสวิตช์ ติดแล้ว ครู off สวิตช์
ดับ
ครู on สวิตช์
ติด
ติดเคลียร์นะ จบหลอดไมล์ขาดทีนี้รถคันนี้สายไมล์หลุดใช่ป่ะครับพี่ปุ้ยกลับมาทางด้านหน้า
ใช่จ้ะ
ยิงปืนนัดเดียวนกตายทั้งฝูงไม่ใช่
อือฮึ
นกตายกี่ตัว2ตัว ของเขาทำไมครับ
สายหลุดอยู่
สายหลุดอยู่เพราะครูบอกแล้วว่ามันเอานิ้วมือล้วงไม่ได้ถูกป่ะครับมันไกล
ใช่ใช่
ร้านมักง่ายแค่ใส่วิ่งออกจากร้าน รับประกันแค่สุดสายตา
อืม
มาถึงขนาดนี้แล้วคือครูก็ทำไมครับ
ใส่ให้
เอาสายไม้ทำไมเสียบขึ้น แต่คำว่าแต่ก่อนเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ารถคันนี้ทำไมครับข้างล่าง ไอเฮียตีกูไปไหนอีกแล้วล่ะ
ไม่ได้ ใส่ห่วง
ข้างล่างสายเขาไม่ได้คล้องเข้าไปในห่วง
นี่ห่วงเนี่ยกัน
ทีนี้มันก็มีช้อยเลือกว่าคุณจะเอายังไง
วางมือ
จะดึงสายจากข้างบนกลับลงมาข้างล่างแล้วร้อยขึ้นไปใหม่ หรือ เดี๋ยวตอนที่ครูจะดึงสายไม้ไปใส่เนี่ย ครูก็กลัวว่าเดี๋ยวสายไม้มันจะตึงมันยาวไม่พอครูก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวครูขอปลดตัวนี้ออก ปลดตัวล่าง
ตัวล่างนี้
นี่นะเอาไขควงปากแบนจิ้ม ออกแรงกดแล้วทำไมครับออกแรงดึงจะได้มาอย่างนี้
ดึงออก
ครูก็แค่ทำไมครับ
ถอยสายก่อน
ดันในตัวนี้ขึ้นไปก่อนนี่ดันขึ้นไป ค่อยๆดึงขึ้นไป แล้วครูก็ทำไมครับ
ใส่กลับเข้า
ใส่กลับแล้วปล่อยมันไปก่อน นะปล่อยไปก่อน จากนั้นมาที่ตัวนี้ ครูก็ดูนะครับข้างล่าง ตอนนี้ร้อยมาถูกนะแต่ทีแรกไม่ได้ร้อยข้างล่าง
หาจุด ครับ
มันก็จะต้องร้อยขึ้นมารูนี้ใช่ป่ะครับนี่รูนี้ พอมันร้อยขึ้นมารูนี้เสร็จปุ๊บ จับ
จับไปก่อน
แล้วก็เอาสายไม้เนี่ยทำไมครับ
ใส่เข้าไป
ใส่ ให้อย่างเนี้ย รับรอง ไอเรืองรับรองได้เลยว่าทำไมครับ
แน่น
แน่น แน่นได้ไงครูเอานิ้วหมุนอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งรีบตัดสิน เพราะครูจะเอาครีมทำไมครับ
หมุนอีกทีนึง
นี่บีบจับอย่างนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะครูก็ห่วงกลัวท่านจะไม่เห็นนะครับ เราก็หาตำแหน่งทำเลที่ดีหน่อยทำไมครับ จับหมุน
เห็นครับ
รับรองไม่หลุด
ใส่เรียบร้อยแน่นแล้วอันนี้
พี่ปุ้ยมาที่เรือนไม้มาทางนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะทำการเทสปั่นสายไม้
กระดิก
ขึ้นใช่ไหมครับขึ้นแล้วนะ
ขึ้น ขึ้นครับ
วันนั้นรถคันนี้จากก่อนที่มาซ่อม ไฟเรือนไมล์ไม่ติด
ไม่ติด
สายไมล์
หลุดอยู่
ไม่ขึ้น แล้วครูทำคลิปไปก่อนหน้านี้แต่ครูไม่ได้ว่าน้องชายครูนะครูพูดถึงคนอื่น มันจะไม่ขึ้นเพราะสายไมล์ขาดได้ยังไงฉันเพิ่งเปลี่ยนสายไมล์มาใหม่
<laughs>
ก็ไอ้ที่คุณเปลี่ยนสายไมล์มาใหม่อ่ะทำไมครับ
เขา
มันหลุดอ่ะพี่ปุ้ยกลับมาตรงนี้
หลุดออก ขออนุญาตนะจ๊ะ
ทีนี้พอข้างบนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บข้างล่างเราก็ทำไมครับ
ใส่คืน
เสียบเข้าไปให้ตรงตามตำแหน่งถูกไหมแล้วก็ทำไมครับ
กด
นี่ดันกลับ
ให้มันล็อก
มันล็อกครับฟุกไอตัวขับกับตัวสายไมล์รูมันตรงกันมันก็ทำไมครับ
เข้าลง
เข้าแต่ถ้าเกิดมันไม่เข้าท่านก็หมุนล้อหรือดึงตัวนี้ออกมาแล้วขยับสายไมล์ใหม่เพื่อให้รูมันทำไมครับ
ลงพอดี
ตรง โอเคนะเรียบร้อย ไฟเรือนไมล์ติดละ2หลอด ไมล์ขึ้นแล้วคุณก็ทำไมครับ
ขึ้นแล้ว ประกอบกับ
ประกอบกับ เดี๋ยวจุดที่ยาก คือไอ้น็อต2ตัวที่อยู่ใต้ฐานตรงนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่จ้ะ
เวลาประกอบกับท่านเอาผ้ามาปิดไว้นะ พอได้เกิดท่านจ่อขึ้นไปเนี่ยแล้วน็อตมันไม่ตรงพอท่านหมุนไขควงปุ๊บ น็อตมันจะทำไมครับ
หล่นลงไป
ร่วง ครูไม่ทำต่อให้ดูนะแค่ให้ดูแค่นี้เองถ้าถอดได้แล้วประกอบไม่ได้ ครูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเหมือนกันนะก็คลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ให้ไว้เป็นแนวทางในการที่ท่านจะทำอะไรครับเปลี่ยนหลอดไฟทั้งหลาย
ล็อต
มีหลอดไฟอะไรบ้างพี่ปุ้ยไหม มีหลอดไฟโชว์เรือนไมล์2หลอด
ใช่จ้ะสอง
หลอด Engine Check 1 หลอด
หนึ่ง สามละ
หลอดไฟเตือนไฟเลี้ยวรุ่นนี้ใช้เตือนหลอดเดียวนะครับซ้ายขวาเตือนหลอดเดียวเท่าไหร่
สี่ละ
4 หลอดและหลอดไฟเตือนไฟสูง กี่หลอด
ห้าหลอดแล้ว
ครูครับมีหลอดเตือนกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่หลอดไฟ เพราะนั้นถ้าเกิดในกรณีหลอดไฟทั้ง5หลอดของท่านมีปัญหา ไขควง ครีม แล้วถ้าท่านมีความพยายามหน่อยหนึ่งท่านก็เอาแนวทางครูทำไมครับ
ไปเปลี่ยน
เอาไปเปลี่ยนเองได้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ